โอเคครับผมจะมาต่อ Dragon Ball Kakarot ต่อจากความเดิมครั้งก่อนเลยนะครับ ที่ว่า Goku ได้มาถึงโลกแล้ว แล้วก็ได้สู้กับนัปป้าไปแล้วนะครับ ครั้งนี้เราคงรู้กันแล้วสินะว่า อะไรจะเป็นรายต่อไป นะ ไม่พูดมาก
後で聞かねえとな。
เราต้องเปลี่ยนสถานที่สู้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวศพของพวกเพื่อนๆ Goku มันจะเละนะ เพราะดูยังไงศึกนี้ก็เละแน่นอน
なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。ベジータ、オラが思ってたより相当強いやつだ。
サイヤ人は生まれてすぐ
ชาวไซยะเมื่อเกิดมาก็จะถูกตรวจสอบคุณสมบัติการเป็นนักรบทันที
戦士の素質を検査される。その時の数値が低いと
ถ้าค่าที่วัดออกมาได้ต่ำ
貴様のように弱い星へ送り込まれるのだ。
ก็จะถูกส่งไปยังดาวที่อ่อนแอ เหมือนกับแก
要するに
สรุปก็คือ
貴様は落ちこぼれだ。
แกมันไร้คุณสมบัติ
落ちこぼれだって必死に努力すりゃエリートを超えることがあるかもよ。
ถึงจะไร้คุณสมบัติ แต่ถ้าเพียรพยายามอย่างเต็มที่ก็อาจจะเหนือกว่านักรบชั้นนำก็ได้นะ
<laughs> 面白い冗談だ。
พูดอะไรน่าขำ
では努力だけではどうやっても越えられぬ壁を見せてやろう。
แสดงเห็นถึงอุปสรรคที่ทำให้ยังไงสามารถข้ามผ่านไปได้ ง่ายๆอย่าเก่งแต่ปากแล้วกัน Goku เวล20
喜ぶがいい。貴様のような下級戦士が
ทุบกะโหลก
超エリートに遊んでもらえるんだからな。
สองคำก็นักรบชั้นต่ำ เดี๋ยว หลบก่อน ไว้ดูถ้ามันจะตึงนะเนี่ย
そうだ。
โจมตีแล้วหยุดมันเลย ยังไงวะนี่เหรอ ต่อยหน้ามันดิ
どうしたカカロット、そんな程度じゃないだろう。
ร่างไคโอเราต้องใช้จังหวะดีๆนะครับ
ナッパのやつを倒した時はこんなもんじゃなかったはずだ。
เพราะว่ามันจะเสียเลือดไปด้วย เราไม่มีเลือดเลยใช่ปะ
分かったよ。見せてやるさ。
นี่ไง ถอย พลังขึ้นเตา
おのれ
แก อุ๊ย อะไรมันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรมึงเนี่ยมึงข้างเหรอ โหยังไม่เหนื่อย อ่ะ กูหลบ อ่ะ กูหลบฮะ เหนื่อยแล้วใช่ไหม พลังขึ้นเต่าอัดไป เฮ้ยมันเก่งนะเนี่ยทำไปเล่นไป อะไรวะเลยป้ายเลยป้าย วิ นี่ไงกูสวน เก่งมาจากไหนล่ะ ทุบกะโหลก อะไรข้างเยอะเหรอ วิ โหแม่งข้างจริง เฮีย skill รัวๆเลย เอ้าเชี่ย ไม่ยกโทษให้แล้วคาคารัต
なんて
อุ้ยอะไรเนี่ย
だ。
นี่มันอะไรกันเนี่ย
でもよ、こんなヤバい時だっちゅうのに、ワクワクしてきやがった。
อ๋อลบ
笑ってやがる。諦めて開き直ったか。
อุ้ยอุ้ยตันตันตัน ใกล้แล้วใกล้แล้ว พลังขึ้นเต่าอัดไว้ มา ฮิตอัพ แล้วก็ หมัดไคโอ ไม่ได้ถอยก่อน อุ้ยอะไรกูเนี่ย โอ้เปลวไปดิ ตามไปซ้ำ เฮ้ย เฮ้ยนัวไปเปล่า ยังไม่หมดยังไม่หมดมันจะใช้ท่า โอ้โหโคตรนัว หมดยัง ยังไม่หมดอีกเหรอ กาลิโตโฮม ไม่ยกโทษให้แล้วคาคารอต อีกแล้วเหรอ อุ้ย โอ้ โหโดนชุดใหญ่ นี่ไงเจอพลังขึ้นเต่ากูไปดิ
おお、たくのやつだぜ。
อึดชะมัด อึดจริง เหนื่อยเลย ปลดล็อกลำดับทำไม่ตายแล้ว น้อย ขยี้ให้เป็นผุยผงไปพบกับโลกนี้เลย
体持ってくるよ。
ร่างกายฉัน
3倍かよ。
อึดไว้นะ มัดไคโอ3เท่า และ
カメハメハだ。
พลังคลื่นเตา
俺のギャリック砲は
ไม่มีทางหยุดระเบิดการของฉันได้
地球もろとも
โลกเอ๋ย จงกลายเป็นธุลีอวกาศซะ คลื่นเตา แต่ยังไม่ไหวนะเบจิต้าเยอะกว่า สี่เท่าไปแล้ว สุด โอ้โห เจ๋ง โอ้ยังไม่ตายกว่าวะน่ะโอ้โห โดนไปขนาดนั้น
本当にしぶとい野郎だ。
ไอ้เจ้าบ้านี่อึดจริงๆเลย
やむを得ん。
ช่วยไม่ได้
もう許さんぞ。
ไม่ยกโทษให้แล้ว Kakarot
弾けて混ざれ。
แหลกไปซะ เฮ้ยดวงจันทร์ ฮ่าฮ่าฮ่า ไงล่ะ Kakarot เขานี่ก็ถึงวันสุดท้ายของแกแล้ว โอ้โหแม่งเจอ
大猿の化け物。
ตะบดาลิงยักษ์เจอไปจิต โอ้ย อุ้ยเอาไม่โดนด้วย เอาโดน อะไรทำอะไรมึง ตัวมันใหญ่นะแต่มันเชื่องช้ามันเดาทางได้ง่ายกว่า เนี่ยกูก็แค่หลบแล้วปล่อยพลังขึ้นเต่า งงงงง
しぶとい野郎だ。
อึดชะมัด ทำไร อุ้ย โหเกือบโดนเกือบโดน เอ้าไม่ถึงแล้ววะ โอ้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  ว่าแล้วต้องโดน นี่ไงพลังขึ้นเต่าอัดไปดิ เรียบร้อย อันนี้ง่ายๆเลย
でっけえくせになんて早いんだ。よし、今だ。
เพราะว่าตัวมันใหญ่นะครับเราเลยจับทางง่ายมากเลย เวลอัพไปสิครับ หน้า Goku ยังฮา ไปถัดไป จบแค่นี้แหละ
大地を、海を、
ผืนแผ่นดิน
そして
ท้องทะเล
生きているすべてのみんな、
และ สิ่งมีชีวิตทั้งมวลเอ๋ย
このオラにほんのちょっとずつだけ
ช่วยแบ่งพลังให้แก่ฉัน
元気分けてくれ。
คนละนิดหน่อยก็ได้นะ พลังจากธรรมชาตินะครับ ค่อยๆมารวมเป็น มวลอะไรสักอย่าง ที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันชื่อบอลเกนกิ เอ้า มันล้มไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอาชิบหายแล้ว เอาโดนคว้า แม่งอึดจังวะ แง่ จะขยี้ให้เละไปทั้งอย่างนี้เลย เอาแล้วสองคนนี้คือกำลังจะไปบ้านเต่าใช่ไหม
疲れてるだろうが、カメハウスまで一気に行くぞ。
อาจจะเหนื่อยอยู่แต่ไปบ้านเต่าทีเดียวเลย
止まれ、ご飯。
หยุดก่อนโกฮัง
何ですかあれ。
わからないが、
ไม่รู้
凄まじい気だ。
แต่เป็นพลังจิตที่สุดยอด
僕、戻ります。お父さんのところへ。
ผมจะกลับไปหาคุณพ่อ
わかるんです。
ผมรู้ครับ
お父さんが危ないって。
ว่าคุณพ่อกำลังตกอยู่ในอันตรายเข้าใจแล้ว
わかった。
มึงต้องไปด้วยดิ
総力戦の戦士たち、
เหล่านักรบแห่งสมรภูมิ
最強ベジータを倒せ。
ล้มเบจิต้าที่แข็งแกร่งที่สุดให้ได้ ถ้าไม่ตายของลิงคงจับพลังใช้ได้แล้ว
なんだ、
อะไรนะ
ものすげえ気が上がってる。
พลังเพิ่มขึ้นสุดๆเลย
お父さんの気が
ไม่ใช่ว่าพลังของคุณพ่อเพิ่มขึ้นอีกแล้ว
また上がったんじゃ
สินะครับ
ないですね。
この嫌な感じは奴の気だ。
クリリンさん。
คุณคุริลิน
降りろご飯。下に降りて隠れるんだ。
นั่นมัน ลงเลยโกฮัง แล้วรีบซ่อนตัว
おい、
うわ、やじろべえ。
ใหญ่จิโรเบ้
あん化け物、誰だと思う。
คิดว่าสัปดาห์หน้าเป็นใคร
サイヤ人だきゃサイヤ人。
ท้าวสยานะท้าวสยา
知ってる。
รู้อยู่แล้วนะ
だが奴の尻尾を切れば元に戻る。
แต่ถ้าตัดหางมันจะกลับเป็นเหมือนเดิม
ご飯とやじろべえは前に回って
โกฮังกับยายจิโรเบ้อ้อมไปด้านหน้าเรียกร้องความสนใจมันไว้
奴の気を引いてくれ。隙を見て俺が後ろから尻尾を切ってやる。
ฉันจะหาจังหวะตัดหางมาจากด้านหลัง
はい。
ครับ
冗談じゃないわ。奴の気を引けって。
อย่าล้อเล่นนะให้เรียกความสนใจงั้นเหรอ
やつは元に戻ったって
เจ้าน่าจะกลับร่างเดิม
信じられにゃ強さなんだぎゃ。
มันก็แข็งแกร่งจนเหลือเชื่อเลย ป๊อตเลยดิ
何か嫌がるな。
มีใครอยู่
どこだ。
อยู่ไหนน่ะ
こっちだ。お父さんを離せ。
ทางนี้เว้ยปล่อยคุณพ่อนะ
こいつは驚いた。
น่าตกใจ
カカロットのガキじゃないか。
ลูกของ Kakarot ไม่ใช่เหรอ
よし。
ดีละ
飛燕山。
กงจักรพลัง
そんな。
มันจับจิตสัมผัสได้ฮะ
尻尾のことを知っていたらしいが残念だったな。
ดูเหมือนว่าจะรู้เรื่องหางดีด้วย แต่เสียใจด้วยนะ อ๋อ แต่มันไม่สามารถจับพลังยาจิโรเบ้ได้นะเพราะยาจิโรเบ้เป็นมนุษย์ธรรมดา น้อยยังมีอีกตัวงั้นเหรอ หางของฉัน <sighs> ไงเสียพลังดิ พวกแก
ぶっ殺してやるぞ、ゴミどもめ。
จะฆ่าใครได้เลยเจ้าพวกขยะเอากูว่าแล้วต้องเล่นเป็นโกฮังจริงด้วย
まずは
โอ้โหแล้วเวลต่างกัน10
本当の力を見せてみろよ。
อุ้ย แล้วเมื่อกี้เราอัพอันนั้นมาเราก็ลืมใส่ โอ้ยถอยถอยถอย นี่ไงอัดแม่ง เอาง่ายเฉย
しつこいガキめ、
จะเปียกจำด้วยนะ
いい加減くたばりやがれ。
ตายไปสักทีเถอะนะ
お前を倒す。
ผมจะจัดการนาย Goku ยังไม่ตายนะครับ
クリリン、頼む。
คุริลินฝากด้วย
来てくれ。
มานี่หน่อยสิ
Goku、大丈夫か？
Goku เป็นไรไหม
今のうち
ให้
に
คุริลิน
クリリンに渡
ตอนนี้เลย
す。おほらが
บอลเกงกิ
地球中から
ที่ฉันรวบรวม จากทั่วโลก
集めた元気玉を。
何？
อะไรนะ
オラの手を握ってくれ。
จับมือฉันสิ
こうか。
แบบนี้เหรอ
そいつを手のひらを上に向けて
เอานั่นไว้บนฝ่ามือ
集中させてくれ。
รวบรวมเอาไว้ มันจะกลายเป็นลูกบอล
玉ができる。
うわあ、出た。
ออกมาแล้ว
これが。
นี่คือ
元気玉だ。
บอลเกงกิ
や
จะ
ったな。
สำเร็จแล้ว
クリリン、そいつを
คุณลิลิน
やつにぶつけてくれ。
ปานั่นใส่เจ้านั่นซะ
わかった。やってみる。
เข้าใจแล้ว
任せてくれ。
จะลองดูไว้ใจได้เลย หาจังหวะปาดีๆนะเว้ยคุณลิลิน เดี๋ยวมันหลบ
くそー。あんなに動かれちゃ
เล่นขยับตัวขนาดนั้น
俺の腕じゃ当てられない。
ฝีมืออย่างฉันก็ปาไม่โดนนะสิ
元気玉は目で見て当てるのではない。
บอลกิงกิไม่ได้ใช้สายตาเล็งเป้า
悪の気を感じ取って放つのだ。
สัมผัสถึงพลังอันชั่วร้ายแล้วปาออกไป
誰だ？
ใครน่ะ เสียงท่านไคโอนะครับ
孫悟空に元気玉を伝授した海王だ。
ข้าคือ ไคโอผู้ถ่ายทอดบอลเกงกิให้แก่ซุน Goku
その元気玉は地球中の願いを集めた玉だということを知れ。
รู้เอาไว้ว่า บอลเกงกินั่น เป็นบอลที่รวบรวมความปรารถนา
悪の気を感じ取って放つ。
สัมผัส ถึงพลังอันชั่วร้ายแล้วปล่อยออกไป
感じろ。
จงสัมผัส
奴の悪の気を感じるんだ。
ถึงพลังอันชั่วร้ายของเจ้านั่น
捕らえた。
จับได้แล้ว ไปเลย
当たれ
โดนด้วยเถิด โอ้โห โดนหลบเฉย
跳ね返せご飯。
ดันกลับสิโกฮัง
悪の気がないもんなら跳ね返せるはずだ。
ถ้าเป็นคนที่มีพลังจิตอันชั่วร้าย สามารถดันมันกลับได้ แต่ดอกนี้ไม่พ้นแน่ โอ้โห ตายไหม โดนพลังขึ้นเต่า4เท่า โดนบอลเกงกิ จะตายไหม
やった。
สำเร็จ
やった。 <laughs> やったぞ。
ชัยโย สำเร็จแล้ว โอ้โห ยังไม่ตาย อึดชิบหาย
ずいぶんひどい目に遭わせてくれたな。
เล่นเอาสนักเลยนะ
今のは俺も死ぬかと思ったぜ。
เมื่อกี้ ฉันเองก็นึกว่าจะต้องตายแล้วเหมือนกัน
いい加減にしてくたばっちまえ。
เลิกเล่นแล้วตายไปซะ อ้าว อ๋อ เออว่ะ มีหาง
しまった。
โอ้โห มึงโดนแน่เบจิต้า แล้วโกฮังเพิ่งมองด้วยมั้ง โอ้ โห จบบ้าเอ้ย เอาแต่มันตัด เอามันตัดหางได้เลย
体が
แต่ร่างกายมันก็ยังล้มทับว่ะ
動かん。
ขยับไม่ได้เพราะใช้พลังหมดเลยดิ <laughs> สะใจว่ะช็อตเนี้ย ยิ้มเลย โง่เอง <laughs> โอ้โหยังไม่ตายเหรอเนี่ย
この俺がまさか引き返すことになるとは。
ไม่น่าเชื่อว่า ฉันคนนี้จะต้องถอย มันเรียกยาแล้ว มาแล้วก็สวย อ้าวดาบยาจิโรเบะ
逃がしてたまるか。
จะปล่อยให้หนีไปแล้ว หมดสภาพเจ้าชายเบจิต้า
覚悟しろ。
เตรียมใจไว้ รอก่อน
悟空。
Goku เหรอ
すまねえが、
ขอโทษนะ
そいつを生かしてやってくれ。
ปล่อยเจ้านั่นไปเถอะ
正気かよ、悟空。
สติดีอยู่หรือเปล่า Goku
今見逃したりしたら体力を回復させて必ずまたやってくるぞ。
ถ้าปล่อยไปตอนนี้ เดี๋ยวพลังกายมันฟื้นตัวขึ้นมามันจะต้องกลับมาเล่นงานอีกแน่ๆก็รู้อยู่แล้ว
わかってる。
こいつは俺たちの仲間を殺し、
เจ้านี่มันฆ่าพวกพ้องของเรา
世界中のみんなを殺そうとしたやつだぜ。
แล้วก็ตั้งใจฆ่าทุกคนในโลกด้วยนะ
ピッコロみたいに心を入れ替えるかもしれないなんて考えてるなら
ถ้าคิดว่ามันอาจจะกลับใจแบบพิกโกโลแล้วก็
大間違いだぞ。
คิดผิดมหันต์เลย
間違ってんのはわかるが、
รู้อยู่นะว่าผิด
頼む。
แต่ว่า
オラも
ขอร้องล่ะ
たった一度だけのわがままだ。
ขอฉัน เอาแต่ใจตัวเองสักครั้งเถอะ
もう一度奴と戦うチャンスをくれ。
ขอโอกาสให้ฉันได้สู้กับมันอีกสักครั้ง
分かったよ。
เข้าใจ
お前にはわがままを言う資格があるさ。
นายมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเอาแต่ใจตัวเอง
今の地球があるのも悟空のおかげだ。
โลกยังอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะนายแต่ฟังนะ
だけどいいな、悟空。
Goku
今度の時はぶっちぎりのパワーでやっつけちまえよ。
คราวหน้าต้องจัดการมาให้ด้วยพลังเหนือชั้น
ああ。
よく覚えておけよ、ゴミども。今度は貴様らに奇跡はないぞ。
เอายังปากดี จำไว้ให้ดีพวกขยะ เขาน่าจะไม่มีปาฏิหาริย์สำหรับพวกแกแล้ว
せいぜい楽しんで
ได้สนุกกัน
おくんだな。
อีกแน่ โอ้โหปากงี้แม่งน่าฆ่าทิ้ง
おーい。
เฮ้ เฮ้
大丈夫、孫くん。
เป็นไรไหมซุนคุง
ブルマさん、ヤムチャさんも、
บูมา
俺たち以外は
นอกจากพวกเราแล้ว
みんな
คุณยำฉาแล้วก็ทุกคนโดน
やられて。
ピッコロも死んじまった。
เล่นงาน พิกโกโลก็ตายแล้ว
だから神様も
เพราะฉะนั้น
ドラゴンボールはもうなくなっちまったんだ。
พระเจ้าก็ ดราก้อนบอลก็ไม่มีอีกแล้ว
じゃあヤムチャはも
ถ้างั้นยำฉา
う二度と。
จะไม่ได้เจอยำฉาอีกแล้ว แหว
ブルマさん、泣かないで。
บูมาอย่าร้องไห้เลย
もしかすると
ไม่แน่
サイヤ人に殺された
อาจจะชุบชีวิตให้กับทุกคน
みんなを生き返らせることができるかもしれない。
ที่ถูกชาวไซย่าฆ่าตายได้ก็ได้
サイヤ人たちはピッコロの顔を見て
พวกชาวไซย่ามองหน้าพิกโกโลแล้วพูดว่า
ナメック星人だって言ったんだ。
ชาวนาเมกนะ
そのナメック星人の故郷
ถ้าไปดาวนาเมก
ナメック星に行けば
บ้านเกิดของชาวนาเมกนั่น
もっと強力なドラゴンボールがあるはずだって。
จะต้องมีดราก้อนบอลที่ทรงพลังกว่านี้แน่ๆเพราะฉะนั้น
だからもしもそのナメック星ってとこに行くことができたら
ถ้าเกิดว่าเราไปที่ดาวนาเมกนั้นได้
ドラゴンボールが手に入るかもしれない。
อาจจะได้ดราก้อนบอลมาก็ได้นะครับ ในตอนหน้า
オス、
โอส
ほら Goku。
ฉัน Goku
ベジータとの戦いで
ในการต่อสู้กับเบจิต้า
ピッコロたちが死んじまった。
ปิกโกโลได้ตายไปซะแล้ว
ドラゴンボールも消えちまって、
ดราก้อนบอลก็หายไป
もう誰も生ききれねえ。
ช่วยชีวิตใครไม่ได้
神様の故郷
ได้ยินว่ามีดราก้อนบอลอยู่ที่ดาวนาเมก
ナメック星にもドラゴンボールがあるって話だが、
บ้านเกิดของพระเจ้าด้วย
そんなところどうやって行きゃいいんだ。
แต่ว่าจะไปที่นั่นยังไงล่ะ
次回ドラゴンボールZ
ตอนต่อไปด ราก้อนบอลแซด
悪の帝王フリーザ、
จักรพรรดิแห่งความชั่วร้ายฟรีเซอร์
目覚めろ伝説のスーパーサイヤ人。
จงตื่นขึ้นซะ ซุปเปอร์ไซย่าในตำนาน
絶対遊んでくれよな。
ต้องเล่นกันให้ได้ด้วยนะ โอ้โห ดีว่ะ ทำให้นึกถึงตอนเด็กเลย พอจบปุ๊บมันจะต้องมีพูดอย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นตอนใหม่อะไรอย่างงี้นะครับ ด้วยเหตุนี้ พวก Goku ได้เสียสละครั้งยิ่งใหญ่ และไล่พวกชาวไซย่าไปได้สำเร็จ Goku ซึ่งบาดเจ็บสาหัสต้องพักฟื้นเป็นระยะเวลาหนึ่ง โกฮังก็ฟื้นตัวได้ในไม่กี่วันและกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม อุ้ยจีจี
なあ。
โกฮังจัง ร่างกายที่แข็งแรงจากของกินดีๆล่ะ วันนี้จะทำอาหารคอร์สพิเศษให้นะ จริงเหรอครับ รอหน่อยนะ เดี๋ยวจะเตรียมให้
うん？
แปลกจังก็น่าจะวางสูตรอาหารที่เขาสอนแม่มาไว้แถวนี้นี่นา
参っただな。
แย่ละสิ อุตส่าห์ตั้งใจจะทำอาหารสูตรพิเศษให้โกฮังจังกินซะหน่อย ใครสอนให้เหรอ เดี๋ยวผมไปถามมาให้อีกครั้งก็ได้ครับ จริงเหรอ ไม่เป็นไรหรอกผมอยากกิน
わかっただ。
งั้นเหรอ เข้าใจแล้ว คนที่สอนสูตรอาหารนั่นให้ก็คือ คนที่รู้ข้อมูลสูตรอาหารอยู่ที่หมู่บ้านเคลิน
それじゃあ行こうかな。
งั้นไปแล้วนะครับ
頑張るだぞ。
ระวังตัวด้วยนะ โอ้ยเสียงผมเริ่มเพี้ยนแล้ว พูดทั้งคลิปเลย สิ่งที่ทำให้ได้รับผลจากอาหารมากที่สุดคืออาหารคอร์ส โอเค ช่วงคั่นเวลา ก็ตกปลาล่าสัตว์ หาผู้เฒ่าเต่าฝึกวิชา ปล่อยพลัง สู้หุ่นยนต์ กินนะครับ โอเค ก็จบบทชาวไซย่าเนาะ ยำฉายและปูเอาสะกดรอยตาม Goku บูมาและอูรอน ที่ตามหาดราก้อนบอลซึ่งพบกับเด็กหญิงที่ถูกไดโนเสาร์ไล่ตามใกล้ๆกับภูเขากระทะ เรื่องราชาปีศาจวัวผู้มีดราก้อนบอลลูกที่6อาศัยอยู่ จีจี้แน่นอน เด็กหญิงหวาดผวา พร้อมใช้คัตเตอร์บนหมวกฟันไดโนเสาร์ขาดเป็น2ท่อน ยิงลำแสงออกจากหมวก ไดโนเสาร์กลายเป็นหมู กลายเป็นผุยผง ถ้าเด็กหญิงคนนั้นคือจีจี้ ลูกสาวของราชาปีศาจวัวจึงไม่แปลกเลยที่จะแข็งแกร่ง คุณแม่เราสมัยก่อนนี่แกร่งขนาดนี้เลยเนี่ย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในบทใหม่ในบทของฟิเซอร์ซาก้านะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย